ยื่นให้เลยนะครับ นะครับที่ร้ายกว่านั้นคือไม่มีใครอยากจะบวชเลยครับ ทีนี้พระเมื่อในวัดเมื่อไม่มีพระไปบวชก็หมายเปิดช่องยังไงก็ทำแต่ถ้าทางกฎหมายไม่เปิดช่องก็คงต้องเดินไปตามกระบวนการ
ได้กล่าวโทษดำเนินคดี ในส่วนของ ในข้อ
ยื่นกล่าวโทษในฐานะที่ท่านหลวงอาท่านแจ้งความเท็จ ก็มายื่นแจ้งความ
ครับในเนื้อหาว่าไงบ้างครับ
ก็กล่าวถึงที่พุทธมณฑลนะครับว่าผมก็อยู่ร่วมในวันนั้นเราก็ไม่ได้สร้างความวุ่นวายไม่ได้สร้างความเสียหายแล้วก็มา นั่งสมาธิสวดมนต์ฟังธรรมและมีช่วงหนึ่งที่เป็นการเสวนาทีนี้ในช่วงเสวนาเนี่ย พระแต่ละรูปก็จะมีสไตล์การพูดของท่าน แต่ก็ไม่ได้ออกนอกกรอบสิ่งที่มา สัมมนากันทีนี้ในเมื่อท่านหาว่าเราสร้างความเดือดร้อนสร้างความ ไม่มั่นคงให้กับประเทศชาติแล้วก็ เอาภาพ ทหารซึ่งถูกพระล็อกคอไปเผยแผ่ซึ่งจริงๆที่มาที่ไปก่อนจะถูกล็อกคอ มันมีที่มาแต่ว่าความดีทั้งหมด ถูกคนกลุ่มหนึ่งไปปลุกกระแสแค่ทหารถูกพระล็อกคอซึ่งจริงๆพระล็อกคอเนี่ยก็เป็นการช่วยทหารไม่ให้โดนทำร้ายแต่สื่อกลับออกไปในรูปที่ว่า พระมีความรุนแรง นะครับก็เลยต้องมาขอความเป็นธรรม
เดียวใช่ไหมครับที่จะต้องแจ้งความ
ครับที่มาก็คือโดยเริ่มต้นก็คือตรงนี้ว่า ท่าน แจ้งความเท็จว่าสร้างความเดือดร้อน นะครับทีนี้เราก็บอกว่า มาพุทธมณฑลพระไม่ได้ไปตั้งม็อบที่ สนามหลวงหรือที่ไหนพุทธมณฑลชื่อก็บอกว่าพุทธะก็ที่ของพระแล้วมากั้นไม่ให้รถอาหารไปถวายพระ ก่อให้เกิดการ ผลักดันยื้อแย่ง แล้วเอาภาพซึ่ง ภาพเดียวเนี่ยไปทำลาย แต่ในขณะที่ตัวของหลวงอาอิสระเองท่านก็ไม่ได้ปฏิบัติกิจของสงฆ์เท่าไหร่ แต่กลับเอาสิ่งเหล่านี้มาผลักให้พระทั้งแผ่นดินเนี่ยกลายเป็นผู้ต้องหาของสังคม